จะดีเควันอยู่ทางนี้ครับพ่อลูกอ่อน เขาจะได้เห็นในไลฟ์สดไง
<laughs>
ขอบคุณครับ
อุ้ยอุ้ยทางนู้นอยู่ทางนู้นด้วย <laughs> วันนี้วันนี้จะพยายามไม่ให้หลุด <laughs>
จานไม่พังเหมือนมันจะโดนเลยไม้แรกอะ
โหขึ้นฝั่งนู้น
แต่ปลาแม่งกินข้างตะลิ่ง
กินฝั่งนู้น
น้ำใต้แล้ว
ขึ้นฝั่งนู้นหมดเลย
แม่งกินติดฝั่งเลย
ฝั่ง <laughs> ฝั่งนู้นดูดิ
หลวงหลวง
ยืน ยืนผิดชีวิตเปลี่ยนแล้วกูวันเนี้ย
เฮ้ยมีเว้ยฝั่งนี้
หลงมาวะเนี่ย
มัดฐานครับมัดฐาน
มามาฐานก่อนลูกพี่เอ้ย โอ้ทำไมไปวางไว้ใกล้กล้องงั้นนะลูกพี่ เฮ้ย นั่นไงกูอุ้ยก่อนเลยทีนี้ <laughs> โอ้โฟกัสจังเลยนะกล้องอ่ะ ตายแล้ว
มาตรฐานครับมาตรฐาน
เอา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 
เออเฮ้ย หลุดพอดี
โอ้จานกงทำไมไม่โยนปลาไปฝั่งนี้มันจะไปชนกล้องล้ม
ดีมันยังปลดข้างบนให้ เฮ้ยแล้วมันผ่านผมไม่ได้ไงวะเนี่ยซ้ายขวา
โอ้ยชิบหายแล้ว โอ้ตายกูตาย โอ้โห โอ้ยเบ็ดง้าง
ครับ วันนี้บอกว่าจะไม่ให้หลุดนะครับ
โอ้โหเบ็ดง้างเสยเลย ไอ้คังเปล่า
ไม่แน่ดิ
โอ้
ย้ายมาทำไมวะเนี่ยนั่งข้างๆน้าก็ดีอยู่แล้ว
โอ้เสียวไป นะนะนะใช้สเต็ปไหนครับ
น้าบอกกอช้ากอช้าเรียกพื้นเลย ครับผม
อย่าโยนแรงนะตกใจ
ไม่เดี๋ยวน้ำน้ำท่วมบ่อย
อันนี้ น้าเล็กยังไม่โดนป่าไม่ใช่
เอาทุย
ขาตะไคร้ที่ว่าจะ
น้ น้ำมอสกูอยู่ไหนวะมาช่วยหน่อยดิ
ได้มาแล้วหนึ่งแหลม
โอ้ตายแล้ว
ทำกับลูกพี่ผมอย่างนี้เนี่ย
ประจวบได้อยู่
เดี๋ยวตอนเย็นมารับได้ไหมอ่ะ ขอกลับบ้านก่อนได้ไหมเดี๋ยวตอนเย็นมารับ โอ้โดนปลาสองทีแม่งไม่ได้ตัว อ้าว ฝั่งนู้นผมมีเพื่อนนะเด็กลุงหนวด มีตัวนะตรงเนี้ย โอ้นี่ลมด้วยดีนะนั่งถูกทางลมอยู่
ตรงนั้นได้จังเลยวะ เฮ้ยน้าไม่เอา
อืมเอาสิ <laughs> นะต้องให้ให้กำลังใจผมหน่อยนะ โอ้ สบายใจ ปลาบ่อนี้มันตกง่ายจริงๆ โอ้กัดสามทีได้ตัวหนึ่งชีวิต หวานเจี๊ยบ ไม่ใช่ไม่กัดนะ
กัดกัน
แต่ไม่ได้ตัว
ก็บอกแล้วเมื่อเช้าปลากัดผมจะส่งทราย
ส่งผมก็ส่ง
แต่ตัวที่สามนั่นนิดเดียวเลยนะจ๊ะมันก็นิดเดียวจริงๆ
อันนี้ที่อยู่ที่อยู่เบ็ดมันโดนเบ็ดหลังนะ มันเข้ามันเข้ามุมปาก
นิดเดียวจริงๆเลยนะยกถ้าไม่ยกก็หลุดเลย ยกตัด มันจะไม่หลุดมันก็ไม่หลุดนะ
อืมตัวมันจะไม่ ขนาดเกี่ยวคีบมันยังไม่หลุดเลย ถ้ามันจะไม่หลุดอ่ะ
โดนตกทางครับกระดี่เกียววันมาแล้ว
กินข้างหน้า
กระดิ่งอยู่ไหนวะเนี่ย
กัดเบามาก ตัวเล็กด้วย โอเค
เทพช้อนปลามาเองครับ
ก็ดี เอาวางสิวางสิ
จะสะบัดมันสะบัด
สะบัดไม่ได้ เต็มปาก ก็ดีครับ single hook นะครับ สีประจำตัวเลยนะครับตัวนี้ สามกรัมนะ ตัวสวยๆเลยโอเคครับ
ไล่มาแล้ว ขโมยปลาแก๊งพ่อลูกอ่อนสักตัวก่อน
ต้องใช้คำว่าขโมยเลยแหละนะทำหลุดไปเยอะแล้วนะวันนี้
ขโมยต้องใช้ท่าไม้ตายแล้วละ ปรากฏค้างกินตัวกัน
ว้า ไอ้เขาพูดอะไรก็ดูดีไปวันนี้
ถ้าผมพูดปุ๊บผมโดนขึ้นมามันจะดูดีกว่านี้อีกเนี่ย
อืม
เกี่ยวครับลูกเกี่ยว ยังนอนอยู่ไหนครับ
อ๋อจะ จะจะเกี่ยวใช่ไหม
เกี่ยวเอาครับมันจะตีให้มันกินนะ สายฟิวอะ
ลงฝั่งนู้นมันจะลงฝั่งนี้ก็
อืม ใครเป็นใครมั้งวะน่ะ
ไม่รู้
มุมนั้นมีอะไรดีอ่ะ
มันล่มไง
เออ
เดี๋ยวจะเดี๋ยวจะไปด้วยอยู่ เดี๋ยวอีกสักตัวก่อน
มุมท้ายไม่ออกงานเก็บดี
โหผมมาวันวันสงกรานต์นะโอ้โหหลุดจิบหายเลยมันกินอยู่ชิดเลยนะกินแบบชิดก็คือชิดจริงๆอ่ะถ้าไม่ชิดไม่กัดอ่ะ เฮ้ยเข้าวิ่งเข้าวิ่งเข้าอีกครั้งว่าวะ
เออ ทอดปลาอีกแล้ว
น้ำเปลี่ยนแล้วไหมเนี่ยไม้เดียวกินเลย
สวัสดีครับ
เฮ้ยอะไรวะจาน วิ่งอย่างนี้
ไม่ไม่น่านะ
หมดถังแล้ว
ไม่โดดด้วยไม่ขึ้นน้ำด้วย มุดอย่างเดียวเลยเนี่ย
ไม่กินก็เกี่ยวเฮ้ยกับพง
ไม่ขิงแล้ว
มาฝั่งนี้เดี๋ยวมาฝั่งนี้พี่
ไม่ขิงแล้วครับเมื่อกี้
โอ้โห เป็นไทยแล้วครับ
ขิงปุ๊บมีแรงกดดัน ไม่ขิงแล้วนะ
เอาตีเสมอครับผม แม่งวิ่งเข้าตะลิ่งเลยโอ้วิ่งสายหย่อนด้วยนึกว่าไม่อยู่ซะแล้ว เควันนะครับ ตามมาติดติด
ผมไม่ขิงแล้วครับ ขิงไม่ได้คนที่มีแรงกดดัน
ก็ดีอีกหนึ่งตัว What
ขิงไม่ได้เลยนะ
<laughs> ดีนะมัดดีนะมัดสายใหม่เมื่อกี้ ว่าว่าจะขยับเนี่ยเอาอีกสักหน่อย
อย่าง
พอพอกันเลย
พอกันใช่ไหม
เออเนี่ยได้อยู่
ครับวันนี้ก็จบทริปแล้วนะครับผม ดี เอ็ม คนละสามแต้มขายไปสองไปขายไป
เกือบ เกือบไม่รอด
สี่แต้ม ที่เหลือไปเผาครับ
โอเคนะครับ ตามผลงานดูนะครับกระดี่เควันวันนี้ได้อยู่อ่าไม่น้อยหน้านะ
ปากดีครับบอกว่าปลากินแล้วจะปล่อย
<laughs> โอเคครับไว้โอกาสหน้าเจอกันใหม่ครับเดี๋ยวไปดูว่าเอ่อทริปต่อไปเราไปที่ไหนกันนะ
ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับผมเป็นกำลังใจให้ช่องเล็กๆที่เล็กมากนะครับ
<laughs>
<laughs> เผื่อจะได้ไปแบบมีแบบเงินไปตกปลาฟรีอะไรอย่างเงี้ยครับผมขอบคุณครับ
โอเคครับสวัสดีครับผม